นี่คุณนายซื้อมาแล้วอันแรกพริกยักษ์จ้า อันต่อไปกระเทียมกับหัวหอมจ้าเลมอนและก็ผักจ้าถั่วฝักยาวแตงกวา
อ๋อเดี๋ยวนะคนไม่ใช้มะนาวใช้เป็นเลมอนแทนอ่ะอุ้ย
แตงกวาเบลเลอร์เลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้เรียกแตงกวาแตงกวา
แตงกวา ว่า
แตงกวา โหใหญ่มากเลยอะ คุณนายฝากซื้อ อ่ะน้องฝากซื้อ
ไม่เอาค่ะไม่
โอ้ โหแต่มันแพงนะเนี่ยคุณนายเลยซื้อมาแค่ลูกเดียวจ้า
อ๋อ
ต้องเป็นมะเขือเทศราชินียักษ์
โอ้ นึกว่าลูกแอปเปิ้ล นี่มะเขือเทศจริงเหรอเนี่ย
ของแพง
เดี๋ยวไปขอคุณนายชาม
ขอโทษครับว้าวผมไม่เคยเห็นเนี่ยตื่นเต้นมือสั่น
คนใช้สองคนนี้ไปไหนอู้จะซื้อพริกมาหนักก็หนักอุ้ยนี่เธอ มาช่วยฉันหน่อยอู้ฉันหิ้วไม่ไหวแล้วนี่ฉันซื้อพริกมาให้พวกเธอนี่
อะไรวะเนี่ย โอ้ my god นี่
นี่พริก1000
คุณนายนี่
เม็ดนะ
พริกพันเม็ด่
ใช
เกิดมาผมไม่เคยเห็นอ้าวแล้วน้องผมเข้าไปอยู่อะไรในถุงพริกอะเอาออกมาสิแม่มันจะหายใจออกไหมนะบอกช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะยังอยู่ค่ะยังไม่ออกค่ะ
ไม่ค่ะมันอยู่ในข้างนอกถุง ช่วยด้วยค่ะผมอยู่ในถุงผมออกไม่ได้ครับ
มุกเก่าแล้ว
เคยเจอพริกพันเม็ดผมไม่เคยเห็นซองมันใหญ่ขนาดนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวตำให้อร่อยเลยนะเดี๋ยวคุณนายหิวแล้วรีบตำนะรีบตำให้อร่อยนะ
ได้ครับ นายไปนั่งรอเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการกับพริกถุงใหญ่
ตำให้อร่อยนะ thank you thank you
โบโคตรใหญ่เลยดูดิ
ได้คิวแล้ว
โอ้ยฉุน
ถุงใหญ่เอ้ยถุงเล็กๆเลยทุกคนอ่ะโบหนูลงเข้าไปเก็บเอาพริกแล้วลูกไป
ไม่ไหวแล้ว
เอา ลงไปเลยโบถุงมันใหญ่นะทุกคน ต้องแบบว่า หาพริกสิโบหาพริก
อันไหนคือพริกจริงคะ
ใช่จริงหรือเค้ก ได้พริกยัง
อันไหนคือพริกจริงคะ
อุ้ยทำไมไง อุ้ยแป๊บเดียวหน้าแดงเลยอะ
อันไหนคือพริกจริงอะเดี๋ยวเสียแสบคอจริงเลย
ใจเย็นนะใจ
บอกว่าอะไรนะ บอกว่าอะไรลืม
ตีเอาเม็ดไหนดีอะพริกเยอะไปหมดเลยอะ
ตีเอาเม็ดไหนดีอะพริกเยอะไปหมดเลยอะ
เราก็เลือกไม่ถูกอะเอาเม็ดนี้แล้วกันนะเอาใส่เข้าไป ส่งมา โอเค
พอไหมคะ
เอาเขาได้ไหนก่อนมาเร็วเดี๋ยวน้องมาถ่ายก่อน อุ้ยโอเคงั้นเอาแค่นี้แหละที่เหลือเก็บเลยนะ เอายางรัดไปไหนแล้ว โอเคออกมา
พี่ติพริกเยอะขนาดนี้กระเทียมกีบเดียวพอ
เออดี ตรงนี้ พริกเยอะกระเทียม1อันเป็นสูตรใหม่
หัวหอมต้องใส่ไหมคะ
อุ้ย ไม่ต้องใส่หรอกเอามาประดับใส่ชิ้นหนึ่งก็ได้ เขาต้องใส่กันไหมปกติหัวหอมทุกคน
สูตรไหนเนี่ย
น้องหั่นเลมอนให้หน่อยสิ
คุณนายชอบการประหยัดค่ะ
เหมือนพริกจะน้อยไป โอเคมันจะเปรี้ยวไหมอ่ะเดี๋ยวลองชิมสิ เปรี้ยวเลมอนเพิ่มพริกนิดหนึ่งเหมือนพริกจะน้อยไป อ่ะพริกใหญ่เอาหั่นมาสิเอาจุก พอถ่ายน้องคนเดียว
ได้ละ <coughs> ได้เลยค่ะเดี๋ยวหั่นก่อนนะคะ อุ๊ย
เอาไป ฉุนเลย
เอาอะไรอีกคะ
ตอนฉุนเอาไว้ได้นะตอนนี้ปกติฮะ มะเขือเทศ หั่นครึ่งไหมพี่หน่อยพี่บีฮะมะเขือเทศ
ได้ค่ะ
หุย หั่นดีๆนะของเขาแพง
ได้ค่ะ
ไปหั่น
ชุบชุบชุบ ว้าวโอ้โห
สวยมาก
ได้ค่ะ
มาทาติน้อง
นึกว่ามะนาวนะคะเนี่ย
โอ้โห น้ำเยอะดีจังเลยอ่ะ อ่ะถั่วฝักยาว
เอายังไง
หั่นคือหักครึ่งแล้วใส่เลย เลิศ ใครสอนให้ใส่อย่างนี้หักอย่างนี้ได้ยังไงตลก
โอ้
คุณนายเขาชอบกินเราต้องทำให้ดีที่สุดเลิศอร่อยเปิดร้านเลย แตงกวามาแก้มสิ
โอ้โห โอ้ยไม่โยนมีดเหรอคะ ว้าว ถุน
ใครเก็บ
สองคนเนี่ยแหละ
ไม่น่าเลย กรอบใส่ชามสิ เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยคุณนายชอบหวานน้ำตาลอยู่ไหนมาทางนี้ น้ำตาล ได้มาจากผงเครื่องเติมอุ้ยเดี๋ยวใส่พริกเพิ่มให้หน่อยเผื่อไม่เผ็ด โอเค
มะนาวอาจจะไม่พอนะคะ
มีน้ำปลาไหมอ่ะอุ้ย ไม่มีน้ำปลาที่นี่เขารวยเขาใช้
แม็กกี้
แม็กคี
ว้าว
อร่อยแน่เลยอ่ะไหนลองชิมสิ มาได้ เป็นไง <laughs> ไม่ใช่มันต้องอร่อยสิ
อร่อยค่ะ
อ๋อเหรอ
อร่อยมากค่ะพี่
เออ
ได้ชามแล้วค่ะ
ไม่โยนเลยนะ อ้าวอย่าลืมผักแต่งจานนะคะ
ว้ายมันมาจากไหนคะเนี่ย
เอามากัน โหคุณนายรวยมากซื้อป้ายเหลืองด้วย เอาแต่งจานดิ แต่งให้สวยๆ คุณนายบอกว่าชอบศิลปะ มา
สวยค่ะ
โอ้โหไปกัน โอ้ ทุกคนน่ากินมาก
ว้าว
ส้มตำครับโชว์หรอ น่ากินมาก
พี่หนูคิดว่าพริกมันน้อยไปนะ
หรอ โอเค โอเค น่าจะพอแล้วนะ
ใช่ค่ะ
คุณนายเขาก็คงอิ่มแล้วล่ะอันนี้เราต้องทำเผื่อตัวเองด้วยนะครับทุกคน
โรยอันนี้มาโตก่อน
ฉันลืมเอาใหม่เอาขึ้นมาใหม่
พี่คะลืม
ฉันลืมใส่ผงชูได้ไง ตายแล้ว อ่ะพอตรงนี้ อุ้ยตายแล้ว
ว้าว ของแท้ปะคะพี่ ใช่ค่ะ
ชัดเจนไหม อ่ะเอาไปเสิร์ฟคุณนายกัน
คุณนายคะเสร็จแล้วค่ะ
คุณนายไปรอที่ห้องรับประทานอาหารได้เลยนะคะพี่โต๊ะได้เลย
ได้เลยได้เลย thank you เร็วๆนะ